นี่มันอะไรเนี่ย ตอนนี้ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูค่ะ อะไรทำไมผู้ชายสองคนถึงนอนบนเตียงแล้วผู้หญิงต้องนอนพื้นแบบนี้น่ะ แถมสองคนนี้ยังเป็น NPC ส่วนเราเนี่ยเป็น player นะ นี่มันเราจะยอมอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโทริจ่าขยับนิดนึงนะแวบ <laughs> ขอเบียร์หน่อยนะคะ มาชิมาชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Minecraft Poppy Town part ที่ 7 แล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาฟักไข่กันค่ะ ว่าแต่ในนี้ ไม่มีทอสแฮะ เราจะฟักเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ให้กับโซล่านะคะเนี่ยเดี๋ยวเราลองฟักก่อน นี่คือไข่ของสิ่งมีชีวิตที่เราได้มาตอนที่เราออกไปผจญภัย เมื่อ part ไหนสัก part นึงเนี่ยแหละนะคะเดี๋ยวดูดีว่าน้องจะฟักไหมอะ น้องบอกว่าต้องการทอสค่ะ เพราะว่าน้องหนาวน้องต้องมีไฟในการช่วยทำให้อบอุ่น โอเคได้มา ปึ๊บ นี่ค่ะ ฟักข้างๆท็อตนะคะน้องน่าจะอุ่นดีนะคะว่าไงโซล่านายอยากจะรู้แล้วสิว่าสัตว์เลี้ยงของนายคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวนายรอเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ ชี ชี ชีอะได้แล้ว พี่กิ๊ฟจะตั้งชื่อว่าน้องเขียวหวานนะคะเพราะว่าอะไรนั่นเหรอเพราะว่า แป้ง <laughs> โซล่าโอ้โห อ้าวโซล่าไม่กลัวเหรอเนี่ยโซล่าวิ่งเนี่ยจะไป สวัสดีค่ะน้องเขียวหวานโอ้โห ดูน่าขนลุกเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่าอู้นี่ไงคะเป็นไงคะน่ารักไหมคะโอ้โหงูน้องงูตัวเล็กกว่ากระต่ายอะแต่ว่าเดี๋ยวน้องโตก็ขยายใหญ่ได้นะคะอันนี้นะคะเราจะให้เป็นสัตว์เลี้ยงของโซล่านั่นเองนะคะ โซล่าต้องโวยวายด่าเราแน่ๆเลยเอาไว้น้องไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะ น้องเขียวหวานอยู่นี่นะลูกนะ โอเคส่วนน้องชีเบอร์เกอร์ไอ้หนูอยากจะอยู่เป็นเพื่อนน้องเขียวหวานหนูแน่ใจเหรอลูกถ้าหนูอยู่เป็นเพื่อนน้องเขียวหวานหนูอาจจะเป็นอาหารของน้องเขียวหวานก็ได้นะลูกนะ หนูเป็นอาหารคืออะไรน้องเขียวหวานดูน่าจะเขียวหวานสีเขียวๆน้องเขียวหวานน่าจะกินผัก ไม่น่ากินผักนะโอ้โหเดี๋ยวดูจากเลือดเขียวหวานมี5เลือดเลือด5หลอดส่วนชีสเบอร์เกอร์มีเลือด2หลอด คงไม่ถึงกับกัดกันตายหรอกมั้ง น้องคิดว่าไงคะคงไม่กัดกันตายหรอกมั้งเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรเขียวว่าชีสเบอร์เกอร์ก็ดูแลเขียวหวานด้วยแล้วกันนะลูกนะโซลาเลี้ยงทั้งคู่โอเควันนี้นะคะพี่กิ๊ฟจะพาไป ดูบ้านของเราที่เวอร์ชันอัปเดตนะคะคือพี่กิ๊ฟไปสร้างหลังใหม่มาพอสมควรเพราะกลัวว่าถ้าหากว่าหมดจะสร้างตรงคลิปอะพูดไปทำไปมันจะนานจริงมากก็ตอนนี้นะคะบ้านอัปเดตเป็นพี่กิ๊ฟเริ่มสร้างหลังคาบางส่วนแล้วนะคะแล้วข้างในพี่กิ๊ฟก็ทำเป็นพื้นที่ กั้นเป็นส่วนๆแล้วอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะอันนี้ก็จะเป็นกะว่าจะเป็นห้องของลูกนะคะตรงนี้จะเป็นโซน ครัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของกิฟนะคะ แล้วก็จะมีลงมาตรงนี้จะเป็นน้ำพุ เอ๊ะ สระน้ำ เราไปเอา น้ำมาเทเลยดีกว่าเนาะ อ๋อ วันนี้พี่กิฟว่าจะทำที่ขี่แฟนตาซีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูของอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เราขอทำสระว่ายน้ำก่อนละ สระน้ำ บึงน้ำ เรียกไงดี บึงน้ำมาแหละ ขอทำบึงน้ำก่อนแล้วกันนะคะ
Later.
เต้นเต้นเป็นไงคะ น้ำใสเห็น ข้างล่างเลยนะคะ ไป เราไปเอาปลามาฟักไข่กันดีกว่านะคะ เรามีไข่ที่ได้จากปลาอยู่อีก2ฟองมั้งใช่ไหม เดี๋ยวขอดูนี้กันนะคะ รู้สึกจะ อ้อ 3ฟองให้มีแซลมอนนะคะ แล้วก็ goldfish เหรอ ไปได้มาตอนไหนวะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ของเต็มตัวเหลือเกิน แล้วก็ไข่ อ๋อ อันนี้ angelfish ปะ angelfish ปลา angel ปลา น่าจะปลาตกเบ็ดปะคะ ใช่ไหม ใช่เปล่าอะที่มันจะมีเหมือนแสงที่หัวค่ะ โอเค แล้วเรามีใบบัวด้วยนี่ใช่ไหม โอ้ ใช่แล้วอะ มีใบบัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเอาใบบัวมาแปะแปะแปะไว้ เราแปะใบบัวสักหน่อยแล้วกันนะคะนี่ โอ้ my god สวยงาม แล้วก็แปะแถวๆนี้ด้วย โอ้ แปะกระจุยกระจุยหน่อย โอ้ย มันดูญี่ปุ่นมากเลยค่ะตอนนี้ โอ้โห ใบบัวนี่นะคะ เราได้มาจากตรงไบโอมน้ำเน่าอะนะคะ นี่ แล้วก็มาแปะใช้ โอ้โห คือบ้านญี่ปุ่นนะมันก็ต้องมีใบบัวจริงไหมคะ โอ้ย สวยอะแล้วสิ่งที่จะทำให้มันสวยที่สุดคือเราต้องเลี้ยงปลา ฟักไข่ปลา ฟักไข่ปลา เอาสักแถวๆนี้แล้วกันนะ น่าจะได้น้ำน่าจะกำลังดีนะคะ ฟัก2ตัวก่อนอะ เช็คเช็คเช็ค ไหน ฟักไหม เราตั้งชื่อปลาว่าอะไรดีคะ ปลาฟักแล้ว เราตั้งชื่อว่าอะไรดีอะเราไม่ตั้งชื่อดีกว่าไหมอะมันจะได้ไม่เห็นชื่อปลานะคะ เพราะปลาว่ายในน้ำเงี้ย ไม่ตั้งชื่อดีกว่ามั้ง ตั้ง spacebar นี่ไงคะ ปลาไม่มีชื่อ เป็นปลา angelfish อุ้ยตัวกระจิ๋วเร็ว โอ้ยน่ารักอะ ไม่ตั้งชื่อนะคะ แล้วมันจะไม่ตั้งชื่อ อ๋อ น้องสวัสดีค่ะน้อง ตัวปิ๋วเดียวเองอะโอ้โห เห็นไหม เป็นปลาช็อกเกอร์จริงๆนะคะ ไม่ได้ช็อกเกอร์ปะ ปลาช็อกเกอร์มันปลาดูดตู้ไม่ใช่เหรอ <laughs> อันนี้มันเป็นปลาตัวจิ๋วนิดเดียวเองเรามาฟัก นี่ค่ะ อันนี้เป็น goldfish นะคะ goldfish ก็ปลาทองเนาะ ตามชื่อเลยค่ะ มาดูดิ ปลาทองจะออกมาน่ารักแค่ไหนนะ อย่างนี้เราต้องไปตีปลาเยอะๆ เอ๊ะ หรือเป็นปลาแซลมอน เอ๊ะ อ๋อ ปลาแซลมอนอยู่นี่ นี่เรามีแซลมอนด้วยค่ะ แล้วก็เลี้ยงแซลมอนด้วยเลยละกัน นี่เราก็ไปตีปลาเยอะๆนะคะ แล้วมันจะสุ่ม drop ไข่ พอเราได้ไข่มาเราก็เอามาฟักในน้ำเนี่ย ได้แล้ว น่าจะเป็นน้องปลาทองนะคะนี้ ไม่เป็นไร โอ๊ยดูดิ น้องน่ารักตัวติ๋วเดียวเองดูดิคะ และน้องก็โตขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะคะ อุ้ยไหนดูน้องแซลมอนดิ แซลมอนจะโต ร่างแรกของแซลจะร่างแรกได้ไหม ไซส์แรกของแซลมอนจะไซส์ไหนนะคะ อ๋อ ไซส์แรกก็ตัวใหญ่เลยเหรอเนี่ย อุ้ยอยากได้แซลมอนเยอะๆ โอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก อย่างนี้เราต้องไปหาปลาในธรรมชาติเยอะๆแล้วค่ะ ตกมาจะได้ไข่ปลา อันนี้รู้สึกพี่กิ๊ฟจะได้ตอนไอ้นี่แน่เลยค่ะอันเนี้ย ตอนที่เดินเดินอยู่แล้วเจอปลามันตายบนบกอะ <laughs> ปลามันนอนตายแบบแอะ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 เหมือนไม่รู้ว่าไงมันมาเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ได้ยังไงนะคะ แล้วก็เราก็เลยวิ่งไปเก็บได้เนื้อปลามาแล้วก็ได้ไข่ปลามาด้วย นะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือบ้านของเรา โอเค เราฟักไข่ปลาพอสมควรเนาะ เรามาทำที่ขี่สัตว์ฟรุ้งฟริ้งกันดีกว่านะคะ โอเค ที่ขี่สัตว์ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาอันนี้ก่อนนะคะ เอาหนังที่เราได้มานี่นะคะ เอามาทำเป็นหนังสีเข้ม นี่หนังสีเข้มชุรางทำเป็นหนังสีเข้ม3อันนะคะ นี่ก็จะได้ที่ขี่1อัน แล้วก็ต้องใช้เหล็ก เอ๊ะ อ๋อ กล่องนี้ <laughs> ดูผิดกล่อง โอเคค่ะ เราก็เอาที่ขี่มา แล้วก็เหล็ก1มั้ง แล้วก็อันนี้ไม่ใช่แฮะ สลับที่กัน อ้าว นั่นไง ได้แล้วค่ะที่ขี่ ตึ้ง นะคะ แล้วก็ เราจะทำเป็นที่ขี่ไดโนเสาร์น่าจะดีสุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไป ผจญภัยอย่างเงี้ย สมมุติเราไปเจอแกะ เอ้ย แล้วแกะเรามีอยู่แล้ว เราทำคอกแกะไว้แล้วด้วย เดี๋ยวพาไปดู สมมุติว่าเราไปเจอวัว เราจะได้เอาวัวกลับมาที่นี่ จริงไหม ทีนี้พอเราเอาวัวกลับมา แล้วเราก็จะได้รีดนมวัว แล้วเราก็ ต้องมีไข่ไก่ด้วยแฮะ คือเราจะทำเค้กค่ะ เป้าหมายของเราคือทำเค้ก แล้วก็ไปจับน้องเมด แต่เราเอาฟอสซิลก่อนละกัน ฟอสซิลครับจาก coal นะคะ ผสมกับกระดูกนั่นเองนะคะ ก็จะได้ฟอสซิล แล้วเราก็เอาที่ขี่มาวางตรงกลาง เอาฟอสซิล8อันมาวางอันนี้ล้อมรอบชรา ที่ขี่ไดโนเสาร์ ตรึงปลดล็อก achievement ที่ขี่ไดโนเสาร์เรียบร้อยค่ะ ฝนตกนอนก่อนดีกว่า อ้ายสวัสดีแจ็คกี้ ฝนยังไม่หยุดอีกเหรอ อ๋อ ฝนหยุดแล้ว โอเค แล้วก็เราลองดูเลยนะคะ วางปึ๊บ โอ้ กลายเป็นเจ้าตัวคาบๆพอดีเลย ดีมากเลยค่ะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะสามารถคาบ สิ่งมีชีวิตอื่นๆได้นะคะ อย่างถ้าเป็นตัวบินได้เงี้ย มันก็จะพาเราบินใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันก็จะคาบสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ เอ๊ะ คาบสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ ถ้าเราคาบ NPC จะได้ไหม ลองดูไหมคะ คาบกี้ กี้จ๋า อ้าว มันไม่คาบ นึกว่ามันจะคาบกีได้มาด้วย โอ้มันไม่คาบค่ะถ้าเป็นมนุษย์สิ่งมีชีวิตที่แบบประเภทมนุษย์นี่คือคาบไม่ได้ ชีมิ โอเคไม่เป็นไรค่ะอ๋อตรงนั้นจะเห็นว่าตรงนั้นมีสีอะไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะตรงนั้นเป็นจุดเลี้ยงแกะของพี่กิ๊ฟเองนะคะ อิ่มแล้วโอเคค่ะเก็บผักนี่มันดีมากๆเลยนะคะน้องๆดูนะคะ ปิ้ง อ้าย คือเราแค่เดินแล้วคลิกขวาค่ะผักก็จะเด้งเข้าตัวเราเลยปุ๊บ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  ลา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 ไม่ต้องปลูกใหม่ค่ะเห็นไหมคะเดินแค่เดิน พี่กิ๊ฟก็เลยปั๊มข้าวได้หลาย stack แล้วนั่นเองนะคะเนี่ยเหลือขาดหมูเนี่ยแล้วเราฟาร์มแครอทกับมันฝรั่งเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เข้าไปในตะกร้าหมดเลยโอเคเอาออกมาก่อน ละมาเราพาไปดูคอกแกะที่เราสร้างเอาไว้ก่อนนะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะฟรุ้งฟริ้งมากบอกเลย อุ้ยเดี๋ยวแกะเพิ่งมา เดี๋ยวแกะออกแกะออกนี่ค่ะแล้วพี่กิ๊ฟก็ย้อมสีแกะเอาไว้พอสมควรนะคะพอดีคิดเอาไว้ว่าในอนาคตอาจจะใช้น่าจะใช้ขนแกะในการสร้าง ประติมากรรมยิ่งใหญ่นะ ฝากอุ้ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวแกะเพิ่งอ๋อเดี๋ยวให้แกะก่อนกันอะ ให้อยากกินเอาไปก่อนกันอะเอาไปก่อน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 เอาไปก่อนกัน แต่เมื่อกี้ นี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ทุกคนคะ ทุกคนคะ ดูนะ
นานี้
เดี๋ยว นี่มันหวีดนะ กินได้เหรอ เอ๊ะมันอารมณ์แบบเป็นธัญพืชอะไรเงี้ยเหรอฮะยังไง มันกินได้ยังไงอะ กินแล้วนะคะอิทรากิมา กินได้จริงๆด้วย โอ้ my god อ่ะเก็บไปก่อนแล้วกันนะคะไป เราไปลองตะลอนหาสัตว์ดูก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่เราจะกลับมาทำบ้านต่อคือเนี่ยตอนนี้พี่กิฟสต็อกหินสต็อกอะไรไว้เผาหินเอาไว้เยอะมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นหลังคาเดี๋ยวค่อยพามาดูตอนท้ายคลิปแล้วกันเราไปลองจับสัตว์ดูก่อนนะคะเพราะว่าไดโนเสาร์เรายังไม่ได้ลองจับสัตว์ต่อเลยนี่ ลองวนๆดูในเกาะนะคะว่ามีอะไรให้ ครับนั่นหมูหมูหมู อะ น่ารัก หมู น้องหมูอย่างเงี้ยเราทำคอกหมูป่าก็ได้ดิใช่ไหม เดี๋ยวดูดิเห็นปะ พอเราลงปุ๊บเฮ้ยหมู
นานี้
เดี๋ยวทำไมลงปุ๊บมีหมู3ตัว ฮัลโหล มันยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นดินี่เราฆ่าปลาได้มันไม่น่าได้นะคะปลามันอยู่ในน้ำอ่ะ อุ้ยมีหมูอีกแล้วอุ้ยมีหมูหลายตัวเลยรู้สึกแต่ที่นี่จะโอ้โหจระเข้ เอ๊ะเราคาบจระเข้ได้ไหมจระเข้ อะ อ้าวจระเข้ไปไหนอะ เฮ้ย เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่า จระเข้ก็คือหมูป่าตัวนี้ นั่นไงใช่จริงๆด้วย นั่นไง อีหยังวะ อ๋อคือตอนนี้นะคะเหมือนจะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาบจะกลายเป็นหมูป่าไปหมดเลยนะคะมีไก่ไหมอะพี่กิ๊ฟจำได้ว่าเคยเดินมาเจอไก่นะอยากไก่ไปเลี้ยงหรือว่าไก่โดนจระเข้กินไปหมดแล้วก็เป็นไปได้นะคะแมงป่อง อุ๊ยแมงป่องคาบไม่ได้นึกว่าคาบได้ซะอีกถ้าเราตีแมงป่องตายอะเราจะได้ไข่แมงป่องไหมคะ ขอลองดูหน่อยนะ อ่ะ อุ๊ยติดพิษติดพิษ ขอไข่ ไม่มีไข่อ่ะมีแต่หนังแมงป่องค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าสัตว์อะไรบ้างที่ตีแล้วจะออกมาเป็นไข่อ่ะ แต่งูอ่ะแน่ๆมีแน่ๆอุ๊ยนกนกข้ามนกได้ไหมวับ ดูไม่ออกเลยค่ะว่าได้แล้วยังเราเอากลับบ้านดีกว่า มันคือไก่ฟ้า เดี๋ยวนะมันก็ไก่แหละแต่ว่าไก่อย่างนี้มันไม่น่าจะได้นะลองทำรั้วล้อมแล้วก็จับน้องมาเลี้ยงดูดีไหมคะมีทั้งไก่ทั้งหมูป่าเลยอะ เอาเข้าไปในบ้านแล้วกันนะคะ นี่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ เจ้านกน้อยหนีไม่พ้นหรอกนะคะ นี่ค่ะ มา กิน กินค่ะกินกินดิอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นอย่าตื่นกลัวกินค่ะกินเอากินกินแล้วลูกกินแล้วกิน กินแล้วตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะ มันน้องสีแดงใช่ไหมคะอ๋อ ไข่น้ำแดง เราตั้งชื่อว่าไก่น้ำแดง ตั้งชื่อว่าไก่น้ำแดงทำไมกลายเป็นไก่น้ำแดง ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนอ่ะเอาน้องบินอยู่ข้างนอก ไก่น้ำแดง จะกลายเป็นไก่น้ำแดงเป็นไก่น้ำแดงอ่ะ น้องเอามานี่ ดูค่ะ อ้ายน่ารักจังเลย รู้สึกว่าถ้าหากว่าเรามีน้องอยู่บนหัวนะคะ มันทำให้เราถลาลงด้วยจากที่สูงตกไม่เจ็บนะคะ แต่อย่ากดชิปกดชิปแล้วน้องจะหลุด นี่นะคะ เฮ้ยดื้อชอบชอบ ถลาลงเห็นไหมคะ ถลาลง โอเคโซล่า เราฝากน้องไก่น้ำแดงไว้หน่อยนะนาย โอ้โหน้องเขียวหวานตัวใหญ่มากเราไก่น้ำแดงมาเพิ่มโซล่า โหตัวมันใหญ่มากเลยน่ะขอดูหน่อยดิ โอ้โห อนาคอนด้าหรือยังไงเนี่ย โอ้โหดูค่ะตัวเบลเลอร์เธอเลยสุดยอดไปเลยตอนแรกตัวนิดเดียวอยู่เลยผ่านไปแค่วันเดียวเองนะเธอเฮ้หรือ2 วันวัน2 วันเองนะเนี่ยตัวโตโต ดูดิเหมือนนอนไม่สงบอะนอนไม่สงบนอนแล้วผวาขึ้นมามันจะกินฉันหรือเปล่ามันจะกินฉันหรือเปล่า มันจะกินฉันหรือเปล่า นอนแล้วสะดุ้งตื่นเลย นอนไหนนอนไหนค่ะ ฮายอรุณสวัสดิ์พวกนายนี่ยายกิ๊บเธอจะเอาอะไรมาใส่ในบ้านฉันเยอะแยะขนาดนี้ฮะเอ็นบ้านฉันเป็นอะไรบ้านจะเป็นสวนสัตว์เหรอมีสัตว์ไม่พอยังมีไอ้โทลี่โทลี่มาอีก ตัวจริงมันมามันต้องพูดแบบนี้แน่เลยค่ะไปละขอบใจนะโซละที่รับฝาก อู กี้ยืนคุยกับเขายังไงสวัสดีค่ะคุณคือตัวอะไร โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ คุณหมาป่าแห่ง
You're hurting me! Stop it! You're hurting me!
โอ้ยไปตีโดน
Stop it!
หน่อยแน่ โอ้ยตีโดนไดโนเสาร์ของเรา มาเราลองไปทำรั้วเล็กๆแถวๆนี้ก่อนละกันนะคะ เอาสักหลังคอกแกะละกัน ทราโอเคเราไปเอาทั้งหมูป่ามันกัดเราได้นะเนี่ย เอาแค่ไก่ไหมหมูป่ามันต้องเลี้ยงจริงเหรอมันจะแปลกๆนะพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่กิ๊ฟไปคาบไก่มาดีกว่านะคะ เราจะไปคาบไก่ มันเรียกอะไรไก่ฟ้าหรือนกยูงน่าจะไก่ฟ้าอุ้ยอะไรอีกอะ ปลาอีกแล้วเหรอ ปลาอีกแล้วค่ะโอ้ก็ไม่เลวนะคือบางทีก็งงหรือว่าก่อนนี้ตอนกลางคืนน้ำขึ้นแล้วปลามันก็เลยแบบมาว่ายว่ายว่ายแล้วพอตอนเช้าน้ำลงมันก็เลยกลายเป็นว่าปลาก็ยังติดค้างอยู่บนเกาะแล้วพอเราวิ่งมาเจอปลามันก็ตายพอดี สงสัยมันจะเป็นทฤษฎีแบบนั้นแน่เลยค่ะเอ๊ะแต่ถ้าน้ำขึ้นจริงๆแล้วดอกไม้ไม่จมน้ำตายเหรอเอาไปตัวนี้มาวางไว้ก่อนแล้วกันนะคะอ๋อก็ ปิดตู้เรียบร้อย ฮ่าดูดิ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงไข่ มันน่าจะไก่งวงไก่ฟ้าน้องคิดว่านั่นคือไก่อะไรคะน้องกินไหมอาหาร นี่กินให้หมดเลย เธออาจจะชอบเปล่าให้ตั้งชื่อไหม กินได้นะ หันไปกินดิ ข้างหลังอ่ะกินเปล่าหรือชอบกินปลา หรือชอบกินปลาจ๊ะอยากกินอะไรลูก ฮะ เดี๋ยวไปเอาเพื่อนมาให้ เดี๋ยวไปเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะ
A few moments later.
ทุกคนคะ กิ๊บไปวิ่งวนหาไก่ทั่วแล้วมันไม่เจอ กิ๊บเจอแต่ตัวนี้ นี่ กิ๊บเจอแต่ลูกหมู เอาลูกหมูใส่ไปแทนก่อนแล้วกันนะคะ ก็น่ารักดีอ่ะ <laughs> นั้นถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเอาหมูมานี่มา ปึ๊บ มาหมูมา ทำไมคอกหมูไป มีนกปูหลงมาตัวหนึ่งจริงๆอ๋อ อันนี้นะคะ เราตั้งใจจะทำเป็นคอกหมูอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้ทำเป็น <laughs> เราไม่ได้จะทำเป็นคอกไก่เลยแม้แต่น้อย ไม่ 3 ตัวนะลูกหมูหนึ่งหรือหมูตัวเมียไว้อะ เข้าไปลูกเข้าไป เฮ้ยเอ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ ออกมาได้ไงอะ ไอตัวนี้มันยังไงเนี่ยตรงตัวนี้มันอยู่ในรั้วหรือมันไม่ได้อยู่ในรั้วแต่ลูกหมูอยู่ในรั้วแน่ๆเหมือนไอตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในรั้วเลย เหมือนลูกพยายามดันพ่อจ๋าแม่จ๋าออกไปพ่อจ๋า โอ้กิ๊บไม่ยุ่งด้วยละ <laughs> ไป กลับบ้านดีกว่าค่ะนอนอีกแล้วหาจนทั้งวันเลยอะหาไม่เจอ เฮ้ยตื่นเช้ามา ทำบ้านต่ออู้ตายตาย เราจะมีไข่เมติคอไหมอะเฮ้ยโอ้ย เมติคอเฮ้ยเดี๋ยวตายตายตาย ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวฉันตายนะฮะ พูดไม่รู้จักฟังเหรอบอกว่าอย่าตายไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนไม่ต้องมาหนีเลยไม่ต้องมาหนีเลยไม่ต้องมาหนีเลยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ อุ๊ย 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 มีไข่มันติคอร์ด้วยฟักไข่เลยดีกว่าแล้วมันแมนมันติคอร์อุ๊ย ถ้าฟักออกมาแล้วเราตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ เอ ตัวมันดำๆเนาะ อู้โอ้ฟักออกมาแล้วหนมเปียกปูน <laughs> ปิ้ว เปียกปูนลูก เปียกปูน เปียกปูนว้ายเปียกปูน เปียกปูนโอ้ยเปียกปูนเลือดเยอะจังเลยลูก โอ้ยเอ้ยน่ารักโอ้ยตัวปิ๋วเดียวเองอะ ลูกขาลูกลูกน่ารักจังเลยลูกอุ๊ย เมื่อกี้น้องตัวขยาย เห็นไหมคะเดี๋ยวจ้องเราไปจ้องน้องกันนะคะ น้องตัวขยายต่อหน้าเราเลยค่ะตัวแบบจะดึก มันขึ้นขี่คอไม่ได้นะคะนี้พยายามจะดึงน้องขึ้นคอขึ้นไม่ได้ แต่ไม่แน่ตอนน้องโตขึ้นน้องอาจจะแบบเราขี่ได้ไงเป็นไปได้นะคะเรามาดูปลาเราดีกว่าตัวโตหรือยังนะคะเป็นหลบอยู่ใต้นี่โอ้โหตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยอะ โตช้า น้องแซลมอนน่ะ แซลมอนแซลมอนโลก อยู่นี่เหรอ อันนี้ปลาทอง ไม่รู้น้องไปไหนนะคะ อยากรู้ไซส์น้อง แซลมอนน่าจะโตไวนะ หรือว่าเข้าไปอยู่ใต้นั้นนั่นไงเห็นชื่อละ เห็นชื่อดำๆอยู่นั้นนะคะโอ้ยน้องมุดไปซะลึกเลยอะ สงสัยเราต้องกั้นข้างในนะคะค่ะไม่ให้น้องมุดเข้าไปเยอะเกิน มองน้องไม่เห็นนะ โอ้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านกันต่อดีกว่า เนาะแล้วก็เราจะทำเป็นหลังคา คร่าวๆก่อนนะคะ พอดีพี่กิฟว่า คือปูบ้านเรียบร้อยแล้วเลยหลังคามันยังไม่ค่อยไปถึงไหนค่ะ ก็เลยชแวบมาทำหลังคาก่อนอุ้ยตายตรงนี้เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ต่อจากเดิม ก่อนเวลาพี่กิฟสร้างนะ ส่วนที่พี่กิฟจะไม่ชอบที่สุดก็คือ หลังคาค่ะ เพราะพี่มันต้องปีนเยอะไง แล้วมันต้องคิดเยอะปีนเยอะทำเบี้ยวมา คือปกติทำเบี้ยวบ่อย ประสบการณ์การทำหลังคา มันมีประสบการณ์ที่แบบไม่ค่อยดีเยอะค่ะ คือเบี้ยวเยอะ เอียงบ่อย ลบทิ้งบ่อยอะไรเงี้ย มันทำให้แบบเซ็งค่ะ หลังคาก็เลยเป็นจุดที่พี่กิฟไม่ค่อยชอบที่สุดนะคะ แต่จริงๆ ถ้าบ้านไม่ทำหลังคาดีๆอ่ะ มันก็เหมือนงานไม่เสร็จอะจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เราก็ตั้งใจทำนิดนึงแล้วกัน พี่กิฟสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์มาจากเมืองใหญ่แล้วนะคะ ก็เราน่าจะเอามาตกแต่งคร่าวๆได้นิดหน่อย ตัวนี้พี่กิฟคิดเอาไว้แล้วนะคะ ว่าจะวางเป็นแบบนี้ เป็นโต๊ะอารมณ์แบบรับแขกแบบญี่ปุ่นนะคะ เราจะวางเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็วางเป็นเสื่อตาตามิ โอ้โห โอ้โห แล้วเราก็วางเป็นน้ำชา อุ๊ยตาย วางชั้นนี้เป็นอันนี้ดีไหม น่าจะดี ละค่ะ แล้วเราก็วางน้ำชานี้ โอ้โห โอ้ย สวยอะ สวยจุงเบย แล้วก็วางวิทยุค่ะ ไว้สักประมาณนี้ โอ้โห อ้าย สวยมาก แล้วเวลาเราอย่างนี้นะคะ เราจะปึ๊บ 皆さんこんばんは。私の名前は Gibpuri です。よろしくお願いします。 <laughs> โอเค ชอบอะ ชอบตัวอะไร อ๋อ ลูกเราเอง อู้ยขนมเปียกปูนทำแม่ตกใจหมดเลย ว่าแต่ถ้ามีตัวอะไรมากัดแม่หนูจะช่วยปกป้องแม่ใช่ไหม คงไม่ใช่ว่าพอเราเลี้ยงจนโต น้องโตสุดแล้วเงี้ยน้องมาไล่ฆ่าเราไม่ใช่ไหม คงไม่ใช่ใช่ไหม เอาล่ะ ไปนอนบ้านหลังนั้นแล้วกันนะคะ อุ้ยจริงๆตรงเนี้ย แบบ ดูดิ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบอย่างนี้ โอ้โห มันจะได้นั่งเนียนๆไงๆใช่ปะอุ้ยรอบกองไฟ รอบกองไฟจริงๆ โอ้โห ใช่มันใช่มันใช่มันใช่ โอเค แล้วเราก็เอาอันนี้ เฮ้ย หรืออันนี้ไว้ อู้ เรียบร้อยสวยงามว่าแต่ ขอถามได้ไหมว่า ไก่น้ำแดงฉันไปไหนอะ เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> ไม่นะ น้องน้ำแดง น้องน้ำแดงลูก ชิบหายแล้วค่ะ น้องน้ำแดง เขียวหวานหนูกินน้องไปใช่ไหมลูกเขียวหวานนี่หนูกินน้องน้ำแดงไปเหรอ คิดว่าแบบอาจจะแบบยังไงดีนะชีสเบอร์เกอร์เป็นพี่ใหญ่ไงคะโตแล้วด้วยนะน้องเขียวหวานอาจจะแบบถูกชีสเบอร์เกอร์เลี้ยงมาตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าที่จะ ยุ่งกับพี่ไงไม่กล้ากินพี่อะไรเงี้ยยังมีความกตัญญูอะไรอยู่บ้างแต่น้ำแดงมาใหม่นะคะตอนแถมมาตอนเขียวหวานโตแล้วอะไรเงี้ยเขียวหวานก็เลย <laughs> ไม่นะเขียวหวานหนูกินน้ำแดงไปเหรอลูกโอ้โหตายแล้ว โอ้ my god ไม่น่ารอดค่ะ เอ้ยรู้สวัสดิ์โซละ นาย เราฝากนายเลี้ยงสัตว์เราอะทำไมนายปล่อยให้สัตว์เรากินกันเองอะนายทำไมทำอย่างนี้วะ นายไม่มีความรับผิดชอบเลยอะโอ้ไม่ได้เรื่อง โอเคนะคะนั่นก็เดี๋ยว part นี้นะคะพี่กิฟอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะคะสามารถร่วมสนุกกับพี่กิฟด้วยการส่ง fan art มาที่ทางเพจพี่กิฟหรือว่าเป็นกลุ่ม Facebook พี่กิฟได้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเย้แล้วเจอกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่กิฟด้วยนะคะบ๊ายบายคอมเมนต์ด้วยนะ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบอย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ